สวัสดีครับผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับเมื่อนี้สิมาเปิดราคาควายงามนะครับด้วยอยู่บ้าน บ่าวมาวินนะครับผม บ่าวมาวินหนองบัวลำพูครับผม เมื่อนี้สิเปิดควาย3ตัวนะครับเด้อ แม่ลูกคู่หนึ่งแล้วก็ แม่มันอีก แม่หนึ่งนะครับ ทั้งเบิด3ตัวครับผม เดี๋ยวเราไปชมน้ำกันเลยครับผม สวัสดีครับผมบ่าวมาวินครับผม
สวัสดีครับ FC ทุกๆคนครับ
ครับผม
นี่เห็นป้ามาก
ควายงามนะครับเด้อมื้อนี้สิพามาชมควายงาม ตัวนี้เป็นสายเลยครับเนี่ย
ตัวนี้เป็นลูกของพ่อกล้วยครับ
ลูกของพ่อกล้วย
ครับผม
พ่อกล้วยหนองบัวเขานี่เนาะ
แมนครับ
ยาวดีเด้อครับเด้อควายแม่นี่ยาวดี ความสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
145ครับ
145ยาวดีครับผมหน้าตาสวยดีได้ลูกตัวที่ไหนแล้วครับ
ตัวนี้อายุ4 ปีครับเพิ่งให้ลูกตัวเดียวครับ
เพิ่งได้ลูกตัวเดียวตัวที่สอง
ผมตัวที่สองให้ท้องครับ
ตัวที่สองในท้อง นี่นะครับตัวนอกนี่เป็นลูกตัวไหนครับนี่
ตัวน้องนี่เป็นลูกของยกมงคลครับ
หยกมงคล
ครับผมคนทับยกมงคลเลยครับ
ยกทับหยกมงคลเป็นตัวแม่นะครับนะโอ้งามดีครับผมบั้นท้ายดี เบื้องหน้าตาครับผม หน้าตาดีครับผมตาแต้มแก้มจ้ำอัตลักษณ์ควายไทยนะครับเด้อ เบื้องครับผมแข้งขาไงเอิกบักเผาไง
เล็บกอดกอดดีครับตัวนี้
เล็บกอดดีครับผมสวยดีเอิกบักเผาไงครับผม อ่องผูกโบพร้อมด้วยครับเด้อเงา
ครับปานรถไฟ
สวย เบิ้งครับเบิ้งด้านข้างครับเบิ้งคักๆเด้อครับเด้อโอ้งามงาม สถานะตอนนี้ท้องได้จากเดือนแล้วครับ
2 เดือนครับ
ทับ
เก้าเจริญครับผม
เก้าเจริญนะครับเดี๋ยวให้เบิ้งใบเด้อครับเด้อ
ที่จริงมันนี่พ่อทับตัวนั่นล่ะผู้เฒ่าอันเพิ่นน่ะแพงหลาย
นี่นะครับเด้อ บ่รู้ว่าควายขึ้นเนี่ยเนาะ
ครับ
นี่ครับผม มีใบมีหลอดพร้อมเด้อครับเด้อครบนี่ นี่ครับผมโอ้เบื้องด้านข้างครับผมไงงามดีมีซื้อไว้จังไหนครับนี่
ดอกอ้อครับตัวเนี้ย
แม่ดอกอ้อ นี่แหละครับผม ควายสูง145เนาะครับเนาะ ผู้ใดสนใจนะครับเด้อขอเบอร์โทรด้วยครับผม
087
087
197
197
1606
1606ครับผม
โอ้ตัวนี้แม่ดอกรักครับลูกดอกอ้อ
โอ้
แม่ดอกรัก
แม่ซื้อแม่ดอกรัก
แม่นครับลูกคนดอกอ้อ
ครับผมลูกนี่คือซื้อดอกอ้อครับผม โอ้สวยงามดีครับผมยาวครับผมยาวยาวยาว ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อ ครับแม่ลูกครับผมแม่ลูกคู่นี้ครับผม เดี๋ยวให้เบิ้งเล็บแข้งเล็บขาลูกก่อนครับ
มึงหน้าตา
แข้งขาไง
หน้า
เล็บน้อยกอดดีนะครับเด้อ เป็นลูกหยกมงคลมาที
แม่นครับ
หยกมงคล เบื้องหน้าเบื้องตาครับผมตาแต้มแก้มจ้ำอัตลักษณ์ไทยชัดเจน
หน้าประกวดเลย
ได้จากเดือนแล้วครับนี่
ตัวนี้เพิ่งจะได้9 เดือน
9 เดือน
ครับผมยังเพิ่งจะออกนมเดียวเนี่ยนมเมียยังไกลย้วนกินนม
ยังกินอยู่ครับเด้อโอ้หน้าแม่ไหมครับเป็นลูกพ่อกล้วยหนองบัวลำพู นี่นะครับผม
ตอนนั้นดูดนมสูบๆอยู่เนี่ย
ยาวดีครับผมเอิกบักเผาไงเบิ้งบันไทยเด้อครับเด้อผู้ใดสนใจครับผม เบอร์โทรกับกิ่งกัง สอบถามเลยครับ นี่ครับเบิ้งลูกครับผมเบิ้งลูกครับผมโอ้งามงาม ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อ คมนี่เปิดราคาเท่าไหร่ครับผม
350,000ครับ
350,000ครับผม
ครับผม
ซื้อสองได้สามเนาะครับเนาะ
ครับ
ซื้อสองตัวได้สามตัวขาทองนะครับเด้อ นี่ครับเบิ้งด้านข้างครับผมเบิ้งด้านข้างครับผม
มักค่อยเอาครับตัวนี้มักค่อยเอาเห็นบ่มักยังไว้ก็ยังกับบ่เป็นยังครับตัวนี้ก็ดี
บ่ผิดหวังเด้อครับควายแม่นี่บ่ผิดหวังแท้แน่นอน
นาสายประกวดครับเมืองนายดีครับเนี่ย ว่ามันนาบิ๊กอุทัยครับตัวนี้
เบิ้งด้านข้างครับ
<laughs> ลูกพ่อกล้วย
สวยดี ประวัติมาดีเด้อครับเด้อควายแม่เนี่ยครับผม ให้เบิ้งเล็บครับผม โอ้เล็บน้อยกอดดีครับผม
สวัสดีครับ
เบิ้งบันไทยควายสูง145
ติดไปได้อีกหลายกูนี่โยกล้วยอยากตกน้ำเลี้ยงเมียโย
ครับผมมองได้ดีๆนะครับเด้อน้ำเลี้ยง นี่ครับผม
กล้วยกินเฟี้ยงธรรมดานะครับกินยากินเฟี้ยงธรรมดาบ่ได้คุณอาหารหยัง
บ่ได้กินหัวอาหารบ่ครับ
บ่ครับกล้วยธรรมชาติเลยตัวนี้ง่ายแบบตามตระกูลเลย
นี่แหละครับผม ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อโอ้ เรียนสายประกวดได้เลยครับแม่นี่ไงดี
เดินมาคนนี้เหรอ
ยืนดีๆรู้ละพวกน่ะเบิ้งด้วยครับเหงาครับเหงาคักเลยควายแม่เนี่ยมาเบิ้งได้ครับ ควายอยู่ใส่ครับบอกได้ครับเนี่ย
อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู ตำบลโพชัยบ้านสว่างพัฒนา
บ้านสว่างพัฒนาเด้อครับเด้อ เบิ้งหน้าตาครับผมควายอายุได้4 ปีแล้ว ลูกที่สองขาทองครับผมทับเก้าเจริญ มีใบมีหลอดครบ รับประกันทุกอย่างนะครับเนาะ
ครับผม
นี่ครับผมตัวนี้เป็นลูกหยกมงคลนะครับ ลูกกับแม่ครับผมโคมนี่ราคานี่ต่อรองได้บ่ครับผม
ได้นี่น้อยครับคุยกันได้อยู่ครับ
ได้ดีๆน้อยๆนะครับเนาะ
โอ้ยขันบ่เดือดร้อนเงิน50,000นี่ยังบ่อยากปล่อย
นี่นะครับเด้อเบื้องหน้าเบื้องตานะครับโอ้สวยสวย
เป็นหนี้เขาเจ้าอยู่ 50,000เดี๋ยวนี้
ซื้อว่าแม่ดอกรักเนาะ
ครับผม
แม่ดอกรักลูกดอกอ้อ
ครับผม
นี่นะครับผมแม่ลูกคมนี่ ราคานี่ครับควรตกส่วงขวาครับผมลูกสาว ผู้ใดสนใจก็กิ้งกลางราคานี่เด้อครับเด้อ มีอีกบ่ครับผมสิเปิดราคานี่
มีครับอีกตัวหนึ่งครับ
มีอีกตัวหนึ่งนะครับเด้อเดี๋ยวเราไปชมตัวที่สองครับผม แม่นี่บ่ผิดหวังครับผมผู้ใดสนใจ ถึงสูงถึงยาว
สำหรับกล้วยห้ามอย่างเดียวเลยตัวเนี้ย
ผู้ใด
สายประกวด
ลูกกล้วยหนองบัว
ครับ
นี่แหละครับผมเบื้องหน้าเบื้องตา
ของแท้ครับลูกพ่อกล้วยตัวเนี้ย
พ่อกล้วยหนองบัวเบื้องครับเบื้องหน้าเบื้องตาเด้อครับเด้อ
ใหญ่ๆแบบนี้น้องบัวนี่มีแต่ลูกพ่อกล้วยเท่านั้น
นี่แหละครับผม สวย บ่ผิดหวังเด้อครับเด้อสูง145เดี๋ยวมาชมตัวที่สองเลยครับผม นี่ครับ ตัวนี้เป็นสายไดนอนนะครับเนี่ย
ตัวนี้กับของแท้กันครับเจ้าเนื้อสายเพชรอุดรครับ
เจ้าเนื้อสายเพชรอุดร
อายุ6 ปีครับตัวนี้
ได้ลูกมาจากโตแล้วครับประมาณ
ลูก2ลูก3ในท้องครับ
ลูก 3เลยนะครับเนาะ
ครับผม
ยาวดีครับผมยาวดี
ประวัติดีครับตัวนี้ลูกวันนี้ผมขายไปลักแสนทุกตัวขายไป 2 ตัวครับ
เบิ้งครับผมเล็บแข้งเล็บขานะครับเด้อเล็บน้อยกอดดีครับผม เบิ้งบั้นท้ายหางยาวดี นี่นะครับผม หางเป็นพั่วยาวดีครับ เบิ้งหน้าเบิ้งตานะครับเด้อเอิกบักเผาไง เบิ้งเอิกบักเผาเด้อครับเด้อ ผู้ใดสนใจครับผม
คนซื้อควายงามก็มาแล้ว
ผู้ใด นี่นะครับผม แม่นี่ซื้อไว้ตั้งไหนครับเนี่ย
ตัวนี้แม่กวางครับ
แม่กวาง
ครับผม
เป็นสายเดียวกับสายเพชรอุดร
สายเพชรอุดรครับตัวนี้ครับ
สถานะตอนนี้ท้อง
ตอนนี้ท้องครับไปผสมไปยกมงคลไว้กันครับเพราะว่าไหนลูกงามยกมงคล
นี่นะครับเด้อหยกมงคลครับผม
ครับผม
ทับได้จากเดือนเลยครับเนี่ย
ตั้งแต่เดือน เมษาครับ
ครับผมนี่เด้อครับเด้อมีใบมีหลอดครับนะครับ มีใบมีหลอดครบทุกอย่างนะครับเด้อผู้ใดสนใจครับผม
อีกประมาณไม่เกิน 3-4 เดือนครับ
3-4 เดือนได้กินน่องครับผม
ครับผม
แม่นี่เปิดราคาตัวไหนครับ
ตัวนี้เปิดราคาอยู่ 180,000ครับมื้อนั้นเพิ่นมาให้ 170,000เหมือน <laughs> ไม่ได้ขายเพิ่น
เปิดราคา 180,000
ครับแต่ต่อได้นิดหน่อย
โอ้ยาวครับผมนี่คือสายเพชรอุดรของแท้ป่ะครับเนี่ย
ของแท้ครับตัวนี้ครับมาเมืองผมอยากให้มาเมืองตัวกิ่งนะครับเรื่อง2ตัวเนี่ย เพราะว่ามาเมืองตัวกิ่งค่อยมันสีใหญ่หนุนดีครับ
มาเบิ่งตัวกิ่งได้เลยเนาะครับเนาะ อยู่บ้านบ่าวมาวินนะครับเด้อผู้ใดสนใจครับผม ราคา 180,000 บาท พี่น้องเพิ่นมายามนะครับคุณนะครับกำลังลังมาอยู่ครับผม ครับผมเอิกบักเผาใหญ่เด้อครับเด้อผู้ใด
เห็นผลงานหมดครับ2ตัว ราคาแสนทุกตัวครับตัวลูกเนี่ย
ครับผม
ผมขายไป
แม่นี่ราคา18นะครับต่อรองได้บ่
นิดนิดน้อยๆครับ
นิดๆน้อยๆครับผม ซื้อว่าแม่กวงเนาะครับเนาะท้องเก้าท้องหยกมงคล มีใบมีหลอดพร้อมเด้อครับเด้อ มาเข้ากล้อง FC นี่ครับพี่น้องเพิ่นมายามครับผมหลาย หมองควายงามเด้อครับเด้อบ่าวมาวินพัฒนาบ้านทุ่งครับผม นี่ครับเบื้องหน้าเบื้องตาเด้อครับเด้อตาแต้มแก้มจ้ำเบื้องครับ บ่มีหมองตีนะครับเนาะบ่มีตำหนินะครับ
บ่มีเลยครับตัวนี้บ่มี
ไม่มีที่ตีนะครับ
บ่มีถอนเล็บดีทุกตัวครับ หางใหญ่หางยาวครับ
ครับผม สูงเท่าไหร่เฮ้อแม่เนี่ย
142ครับตัวนี้
142เด้อครับเด้อแม่เนี่ย ซื้อว่าแม่กวางเบื้องเงาหางครับเงาหาง ยาวดีครับสวยดีมาเบิ้งตัวแท้ได้เลยครับเด้อ เอาโอเคครับผม
สายกล้วยไงครับเนี่ยสายกล้วยไง
ผู้ใดสนใจครับผม ซื้อหนึ่งได้สองขาทอง เอาโอเคครับเท่านี้นะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับกดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามให้บ่าวโจนี้นะครับเด้อ สิหาคลิปใหม่ๆมาให้ FC หรือแฟนคลับได้รับชมครับผมสวัสดีครับ